สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะ พี่น้องวันนี้สภามากิน ขนมจีนน้ำยา เอ่อปลาค่ะ พี่น้องตีนไก่ค่ะ มีอยู่สองตีน <laughs> มีไก่ตัวหนึ่งค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ แล้วก็มื้อนี้สิกินเล่นซื่อๆค่ะ พี่น้องกินไปนั่มคุยกันไปนั่มเนาะค่ะมื้อนี้ว่างค่ะ พี่น้องบ่ได้ออกไปไส นี่ค่ะผักกระสมี อันนี้ ใบอืม ผักขะแยะค่ะพี่น้องน้องคิดซื้อบ่ออก แล้วก็จะมีผักอีตูค่ะ แล้วก็ผักชีล้อมค่ะ พี่น้องก็ ยอดเอ่อกะหล่ำปีซอยค่ะ แล้วก็ ดอกแคค่ะพี่น้อง แมวมาห่อง แมวมาห่องเดินไก่ มาค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ กินตามสไตล์ของหนูด้วยค่ะ พี่น้องหนูอันนี้หนูเอากล่องหลัง เอากล่องหลังหนูก็เลยบ่ฮู้ว่ามันสิเห็นหม่องใดแน่ล่ะค่ะ พี่น้องเห็นหน้าเห็นหลังเห็นซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นเนาะค่ะ เพราะว่ากล่องหน้าหนูหนูว่าสีบ่ค่อยงามหนูก็เลยบ่ค่อยบ่ค่อยใส่กล่องหน้าค่ะพี่น้อง มาจากกินด้วยกันแซ่บๆค่ะ แซ่บ ดอกแคกินกับขนมจีนสดๆนี่แซ่บเลยค่ะพี่น้อง ดอกแคสด กินข้าวปุ้นนี่ต้องใส่มือค่ะพี่น้องใส่ช้อนส้อมบ่แซ่บนะวะ กินไปนั่มคุยกันไปนั่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปเอ่อไปฉีดวัคซีนมาหนูไปฉีดวัคซีนมาได้มื้อนี้วันที่ หกมื้อ อาการก็บ่มีหยังค่ะพี่น้องเข็มสองเลยค่ะของแอตตา หนูหิวตลอด กลางค่ำกลางคืนกลางเดือนกลางคืนหนูก็หิว แรกๆ ก็จะมีเวียนหัวอยู่ค่ะ ปวดหัวเวียนหัว ง่วงนอนค่ะพี่น้อง แต่ว่าพอสองมื้อก็บ่ค่อยมีหยังค่ะ แล้วก็เข็มแรกหนูสิปวดไหล่ข้างนี้ค่ะพี่น้อง ปวดปวดแต่เข็มสองบ่มีอาการหยังเลยค่ะ ก็โอเคแล้วค่ะพี่น้อง บ่ฉีดก็กลับบ้านบ่ได้พี่น้อง จำเป็นต้องฉีด กลับบ้านไปก็ต้องไปตรวจโควิดคือเก่า แมวหน่อยมาหอก อาการทั่วไปก็บ่มีหยังค่ะกับวัคซีน เมื่อแรกที่หนูไปอะค่ะ หนูไปฉีดสองเทื่อนี่ หนูกะแขวนพระไป คิดว่า หม่องใด ดีพระองค์ไหนดี <laughs> หนูแขวนไปค่ะพี่น้องเป็นการฉีดวัคซีนที่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะก่อนจะฉีดกันยกมือท่วมหัวก่อนขอให้ขาดแคล้วปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้องบอกเลย ก็บ่มีหยังหรอกค่ะแต่เฮาก็คิดไปเองค่ะ บางเทื่อก็เสพข่าวหลายก็เห็นข่าวนั้นข่าวนี้เฮาก็คิดวิตกไปค่ะพี่น้อง ไปหอดความดันนี่ขึ้นปุ๊บๆๆๆเลยค่ะเพราะว่าเฮาคิดกังวลค่ะ ผักชีลอก คลิปกินนี่หนูบ่ค่อยเฮ็ดดูดอกค่ะพี่น้องหนูบ่ทำบ่ถนัดกินเลย บางเทื่อก็อายกล้องอันนี้ก็ตั้งกล้องหลังจักสิเห็นหม้องใดแน่ก็ อุตส่าห์เบิ่งเบิ่งแต่ถาดลุงจีนเอาเด้อค่ะพี่น้อง ดอกแคสด ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เขามาชมการเฮ็ดอาหารของหนูก็เฮ็ดสไตล์บ้านๆนี่แหละค่ะ เฮ็ดแต่ละคลิปมันบ่มีแบบว่าต้องตวงต้องใส่อันนั้นอันนี้เท่าใดค่ะพี่น้องเฮ็ดกินเจ้าของก็เฮ็ดมักจะได้ก็ใส่ไปค่ะ ดอกแคนี่แซ่บค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็คือเอา เอาออกก็คือค่ะ แล้วกินกับ อืม แซ่บ กินผักเกลี้ยงถาดเลย ค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง กินพอได้ทักทายได้คุยกันเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยค่ะพี่น้อง